เหนื่อยบ้างนะเหนื่อย
อ้าวบอกทางหน่อยตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
ถนนบ้านสร้าง
บ้านสร้างต้องการเสียงเข้าในคลิปหน่อย บ้านสร้าง
ปราจีน
ปราจีนที่จะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดปราจีนใช่ไหมครับ ใครไม่เคยผ่านมาทางนี้ชมเอาก็แล้วกันถนน
ตัดใหม่ตัดใหม่
เส้นตัดใหม่นะเนี่ย
ไม่ตัดใหม่แล้วมันทำใหม่
ทำใหม่
เออทำใหม่ขยาย
ไม่ต้องไปนครนายกไม่ต้องผ่านทางโน้นรถติด
โอเค ตรงนี้พอเข้าเขตบ้านสร้างรู้สึกถนนจะดีกว่าตรงอะไรนะบางน้ำเปรี้ยวที่ผ่านมา
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราไม่ดีเออใช่
ปราจีนนะถนนดีนี่ดูซะก่อนนิ่มเชียว
แสดงว่าผู้บริหารจังหวัดคนละจังหวัดไม่เหมือนกันหรือเปล่า
อ่ะไอ้น้อยปั๊มมันเข้าป่ะ
ไม่
ไม่ครับ
เข้าแล้ว
เนี่ยปั๊มเปิดใหม่
ไม่ได้กินกาแฟไม่รู้จะเข้าไปทำไม
ถ้าไม่กินกาแฟจะไม่ปัสสาวะบ่อยหรอกเพราะพวกกาแฟพวกนี้จะ
ถ้าเช้าๆจะแวะอเมซอนหน่อย
ดูถนนจังหวัดปราจีนนะครับ
เรียบ
บ้านสร้าง
เรียบ
สวยงาม
ของปราจีนไม่ได้แต่ของอำเภอบ้านสร้างเขา
อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนนะอยู่จังหวัดเดียว
ตัวจังหวัดยังห่วย
โอ้ยมันคนละเส้น
ตัวจังหวัดยังห่วยเข้าตัวจังหวัดมันยังห่วย
อันนั้นเส้นเก่าอันนี้เส้นใหม่ เราก็มาใช้เส้นใหม่เราก็ไม่ไปเส้นเก่า
ของอำเภอบ้านสร้างเขา
โอ้สวยสวยกว้างสวย เป็นคอนกรีตอย่างดีเลย รับน้ำหนักได้แบบนี้ ได้หลายตัน
ผ่าไฟแดงดีไหมวะ
นี่โรงเรียนอะไรเนี่ยโรงเรียน
ไม่เห็นมีรถเลยผ่าไฟแดง
โรงเรียนชุมชน วัดบางแตน โอโออาหรูหราถนน
นี่มันมีไฟแดงเพิ่มมาสองไฟแดง
คอนกรีต
แต่ก่อนไม่มีไฟแดงเพิ่งจะติด
ไฟแดงตรงกระถิ่งแดง ก็ไปไฟแดงนู่นแยกบ้านสร้าง ตอนนครนายก
ไฟเขียวทางโน้นแต่ทางโน้นไม่มีรถสักคัน
ที่มันปิดเอาก็ได้นะไม่ต้องจำเป็นต้องมี
ตามสากล
เรียนปิดเทอม
ตามกติกา
เอาตำรวจมานั่งเปิดปิดเอารถไม่มีออกก็ไม่ต้องนั่ง
ข้างหน้านี่สมวัดอะไรนั่นน่ะวัดบางแตนเหรอ บางแตน เป็นคนจังหวัดปราจีนไม่เคยได้ยินชื่อวัดนี้นะ
อ้าวถ้าไม่มีถนนเส้นนี้ก็ไม่เคยผ่านมาเห็นหรอก
ถนนเส้นนี้ดังจะตายหลวงพ่อจากเป็นบางกระเบา ดังที่สุดในเขตปราจีนเขตนี้
โอเคเดินทางต่อไป วัดบางแตน อำเภอบ้านสร้าง 13 ปราจีน 33 กบิน 81 โอ้ สวยถนนสวยมีฟุตบาทมาตรฐาน
บอก 50 กิโลถึงโรบินสัน
ฟุตบาทสวยงาม
ก็50 กิโล50 กิโล ไม่น่าถึง50 โลแล้วมั้ง
ดูกันไปยาวๆเลยนะครับ จากบ้านสร้างไปปราจีน ที่นี่
ปราจีนมันแค่ 36
ปราจีน 36 บ้านสร้าง
30
36มันจะไป50ได้ไงวะโรบินสันเนี่ย
12
ตัวปราจีนก็ ประมาณ10 โล ไม่น่าถึงอ่ะ โรบินสันมันก็ติดกับไอ้นั่นโลตัส
โอ้กว้างกว้างปราจีนกบิน บ้าน คอนกรีตอย่างดีเลย
มีทางแยกเลยไอ้แยก
คอนกรีตอย่างดีเลย ดูไปยาวๆเลย อำเภอบ้านสร้างปราจีนกบิน 79แต่ไม่เคยไปที่ กบินเนี่ยนะเส้นทาง304ไม่เคยไปตรงนั้นเลย
โอ้มันต้องไปออกแยกนู้นมันต้องไปออกไอ้
สมัยก่อนเคยไปรับจ้าง ถอนมันอยู่บ้านลั่งอะไรแถวแถว304แต่ก่อนมันไม่เจริญ
คลองลัง
ของหลัง
ไม่ใช่บัตรคลอง
เดี๋ยวนี้มันเจริญเป็นโรงงานหมดแล้วใช่ไหม
เออ
แต่ก่อนนั้นเป็นที่ว่างเปล่าสวนมันไง
อะไรก็เรียกคลองลัง
ของหลัง
เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นฟาร์มหมูฟาร์มอะไรหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้นะ น่าสมัยก่อนตอนสมัยอยู่บ้าน เคยไป ทำไร่มันสำปะหลังอยู่ตรงนั้น
แต่มันทำทางนี่มันย่นเวลาได้เยอะเลยนะเนี่ยนะ ไม่ต้องวิ่งตาม10 ล้ออยู่ไปแต่ก่อน ก่อนเล่นสวนนะโอ้ก็จะแซงได้
โอ
แต่ก่อนก็ไม่อยากมาหรอก
้ เกาะ
อืม
เกาะกลางมี barrier อย่างดีเลย
คอยจะแซงอยู่เรื่อย
เกาะกลางมี barrier อย่างดีเลย ข้างทุ่งนากว้างใหญ่
ราคาข้าวมันตกต่ำไงเขาเลยไม่ทำต่อกันเนี่ย ปล่อย นี่นะจะมีตรงนี้อีกหน่อยนึงสักประมาณ500 เมตรทางยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อเป็นลาดยางเก่า
มันจะเวนคืนไม่ได้หรือไม่มีคนรับเหมาช่วง
ไม่ ถ้าเป็นคืนก็ทำได้หมดแหละแต่ปัญหามันน่าจะมีปัญหา
เออ อาจจะไม่มีคนรับเหมาช่วงนะ มันก็แค่นี้เองเดี๋ยวไปหน่อยเดียว
หรือว่าเขาไม่ให้เวนคืนบ้านเขา
อืม
บ้านสร้างปราจีน
เขาไม่รับอ่ะ
โอ้ยมะม่วง เขียวเสวยด้วยนะเมื่อกี้ ไม่มีใครเด็ดเลยไงว่าห้อยลงพื้นเลย
กินกันจนเบื่อ
ยังไม่เก่ง
พวกขับมอเตอร์ไซค์มาง่วงๆก็ตึงตุ๊บตึงตับ
ตรงนี้ขรุขระนิดหน่อย
อะไรอีกแล้ว
โอ้มะม่วงดกในข้างหน้านั่นน่ะ
ดูมะม่วงต้นนี้
มะม่วงอะไรวะเนี่ย
อันนี้น่าจะอุกล่อง
ไม่ใช่อกล่องน่าจะเป็นไอ้
พิมเสนอ่ะ
พิมเศษ
ทุ่งนา ทางซ้ายมือ โอ้ตรงนี้ถนนดีอีกแล้ว ดูมันภูมิฐานนะถนนคอนกรีตเนี่ย
ถือไม่ขายขี้หน้านะเนี่ยเซฟบ้านเรา
<laughs> เห็นแต่ทางอีสานเขาดีมากทุ่งนาเป็นคอนกรีตอะนึกออกไหมลงไปทุ่งนา
ดีกว่าแปดริ้วแปดริ้วแปดริ้วได้ติดกันในกรุงเทพไปยัง
เออใช่แปดเลี้ยวนี่ไม่ใช่เลยถนนตรงนั้นอ่ะแสดงว่าผู้บริหาร ไม่เอาใจใส่เลยอ่ะ ทางภาคเหนือภาคอีสานเขาถนนทุ่งนาเขายังคอนกรีตได้ อันนี้มันถนนหลักแท้ๆเนี่ยยังทำไม่ดีเลย มันเป็นความรับผิดชอบของใครถนนพวกนั้นอ่ะ มันมีหลายหน่วยงาน
หลวงชนบทหรือมั้ง
รพชใช่ไหม
น่าจะใช่ทางหลวงชนบท
ทางอีสานบางพื้นที่ทุ่งนาเขาเหรอคอนกรีตหนาตึ๊บเลยลงไปทุ่งนา เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ ศูนย์กลางแท้ๆยังไม่ได้เรื่อง เป็นช่วงๆคอนกรีตเป็นช่วง
บางช่วงก็คอนกรีตบางช่วงก็ลาดยางแต่ลาดยางวิ่งนิ่มดีนะ
ๆมันไม่รับน้ำหนักไม่ดีคอนกรีต
แต่ว่ามันนิ่มอะ
วิ่งไม่ดีแต่ว่าทน คอนกรีตเนี่ย
เนี่ยลาดยางมันจะวิ่งนิ่ม
ลาดยางมันจะนิ่ม
วิ่งลาดยางอะรถยางไม่ค่อยเสียเท่าไหร่หรอก วิ่งคอนกรีตยางก็จะเสียหน้ายาง
อ่า คอนกรีตเนี่ยเหมาะกับในกรุงเทพเพราะว่ารถวิ่งไม่เร็วไง แต่ถ้ารถวิ่งเร็วๆต้องลาดยางแต่ว่ามันจะไม่ทนถ้าโดนรถบรรทุก มันจะยุบ
ก็ถือว่า10 ล้อไม่เยอะเส้นหนึ่ง
ถ้าไม่มีรถสิบล้อมีแต่รถส่วนตัวลาดยางกันดีกว่า แต่ก็ซ่อมง่ายกว่านะพูดถึงนะพังง่ายก็ซ่อมง่าย เออลาดยางเนี่ยพังก็ขูดออกแล้วก็อัดลงใหม่
สายเปย์กูหลับไปแล้วไงว่าสายเปย์
ปวดเยี่ยวอีกแล้วมั้งกลัวเยี่ยวเลี่ย
นี่ก็วัด หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเนี่ย
ๆนี่วัดอะไรเนี่ย
มาศักดิ์สิทธิ์วัดบางกระเบา
วัดกระเป๋า
ก็เนอะทุ่งนา
โอ้ทุ่งนากว้างทางขวามือ ดูเอาครับใครไม่เคยผ่านมาทางนี้ดูเอา บ้านสร้างปลาจีน
แม่น้ำปราจีนเลยโอ้มันติดถนนเลยนะเว้ย
ไอ้นี่เขาจะทำอะไรวะเนี่ย
เอ๊ะทำเขื่อนกั้นอะไรมากั้น
เขื่อน
กันไม่ให้มันในนี้ใช่ไหม
เขื่อนเวลาน้ำมาช่วงนี้เป็นทางโค้งไง
อ๋อไม่กั้น
มันเป็นทางโค้ง
อ๋อกันน้ำเซาะถนนใช่ไหมเวลาหน้าน้ำใช่ไหม
ดิน
มันเป็นทางโค้ง
น้ำไหลโค้งมาเซาะถนนถ้าเกิดไม่มีที่กั้นใช่ไหม
ทำเขื่อนกั้นขึ้นมา
ทำเขื่อนกั้น ปราจีน22กบิน70 กิโลเมตร โอ้โรงงานอะไรเนี่ย คลังกระเบื้อง
ไฟแดงอีกแล้ว
โอ้ป้ายชัดเจนมาก นครนายกซ้าย ปราจีนศรีอำเภอศรีมโหสถกบินตรงไป พนมสารคามขวา
มันก่อนไฟไหม้ตลาดเลยนะสารคาม
อยากลองกินขนมตาลจังเลย
อืมมีอยู่ดิทำไมล่ะ
เอาสักก้อนที่มันอร่อยไหมวะ
ขนาดพอดีเลย6 คน 6 ก้อน
<laughs> คนละก้อน
ไม่ต้องมะพร้าวหรอกมะพร้าว
ไม่เอามะพร้าว
กินแล้วอ่ะ รถไปแล้วจะกินได้เหรอ
ได้ได้
หมุนฝาขวดนี้หน่อย
อุ๊ย เอาไหม
ได้ไม่เอา
ปราจีน20อำเภอศรีมโหสถ40
ไฟแดงบ่อยจังเว้ย
ก็โอเคนะไม่หวานเท่าไหร่ ลอง
ประจันตคาม
เอาลูกตาลมา
เอามา
แต่นั่นไม่ใช่แบบนาน100%เลยนะ
อืม
มาปิดให้
ไม่ตอน100%เท่าไหร่
กิน
อย่างนี้100%
มันไม่ค่อยใส่ 100%หรอก
แต่งกิน ไม่แบบสนามกอล์ฟบ้านเราเนี่ยว่ะเยอะแยะ
อืม
เอาอีกไหมเจ๊
สั่งไม่เอา
เอาไหมขนมไหม
ไม่เอาไม่เอา โอ้เป็นคอนกรีตมันดูหรูนะถนนแต่ว่าเป็นช่วงๆไม่ตลอดมันหมายความว่ายังไง
น้ำสองขวด
ไม่ทำตลอด
คนรวย เขตคนรวยก็คอนกรีตคนจนก็ยางมะตอย
เอาน้ำบอกนะ
ไม่ตลอดนะ บ้านมูลเหล็ก
อยู่เลนขวาก็วิ่งเร็วๆหน่อยวะกักอยู่นั่นน่ะไอ้หาเนี่ย
ยังไงมันต้องแซงคนซ้ายอยู่แล้ว
ลาดยางอีกแล้วเป็นช่วงๆไม่เข้าใจงบประมาณไม่พอหรือว่ายังไง
เอากินคืนไม่ได้เปล่าไม่รู้
ทำเหมือนบ้านนอกเราสมัยก่อนนะ ลูกลังกับอะไรนะกับที่ดิน
ไปกินแมงมุมสุกบ้านเราดีกว่า
ไม่มีสุกหรอก
มันจะสุกก็เหรอมันไม่สุกหรอก
รู้ แต่ไปหาแก้วคนสด กิน
แก้วมันยังอ่อนๆอยู่เลยตอนไปอ่ะ
เออ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละมันแก่
ยังอ่อนอยู่เลยมาหนที่แล้วอ่ะ
ถึง10 กว่าวันเอง
เห็นลูกว่าแล้วอยากกินน่ะ เคยไปเลี้ยงควายกินสมัยก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
ก็อยู่สนามกูเขาก็มีขาย
ลูกว่านะ
เออ
หน้าเนี้ยเยอะแยะ
ลูกเท่านิ้วโป้งมือ
เห็นเขาโฆษณาขายอยู่ใน Facebook โลละ80เลยนะ
โอ้ยสั่งมาเฟซบุ๊กมาถึงมึงขึ้นลา
ไม่ได้กินนานนะตั้งแต่เลิกเลี้ยงควายมานั่นนะ
ไปอยู่ไหนอะกูได้กินทุกอย่างอะแหละ แต่กูเห็นนี่ไอ้วาววันก่อนมันเอาลูกยางมากินไม่รู้มันเอามาจากไหนกูบอกไอ้วาวอยากกินมาจากไหนวะ มันบอกใครให้มันก็ไม่รู้ ลูกยางอะ ลูกยางคู่กับมหาดอะ
อืม ไม่ได้กินมานานมากแล้ว ไอ้พืชพื้นเมืองพืชป่าพื้นเมืองเนี่ยแหละ
ตอนนี้มันออกอยู่ไงตอนนี้มันออกอยู่ถ้าไปทางตะเคอน่าจะมี
นะ คนมองข้ามที่ถ้าใครทำมาขายได้นะน่าจะขายได้นะพวก
ก็กินเป็นแต่คนอีสานนะคนในเมืองก็กินไม่เป็น
นะ เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีค่าไม่มีราคา
หน้าเนี้ยน่าจะมีอยู่แล้วแบบคนลงคนแลนด์พวกอะไรเนี่ย
ฮอลแลนด์ก็หน้านี้แหละมันกำลังออกเอ้ย
มาไฟ
ซื้อลิ้นจี่ไปปลูกสักต้นดีกว่าว่าบ้านเรามีฮอลแลนด์ก็ต้องมีลิ้นจี่
เพราะบ้าน เอากินยากบ้านเรามันไม่หนาว
ลิ้นจี่อย่าไปปลูก ปลูกไม่ได้กินหรอกมันไม่ชอบเมืองร้อน
ไม่มันไม่เข้ากับอากาศร้อนมันต้องอากาศหนาว
เอาฮอลแลนด์ยังเกิดได้แล้วฮอลแลนด์ก็เหมือนน้องจี่
คนแลนด์คนละพันธุ์คนละอย่างกัน
มันก็คล้ายๆลิ้นจี่
ไม่อย่างกัน อันนี้ยังไม่ได้ปลูกเลยมีคนปลูกมันปลูกไม่ได้กินหรอก
พวกนั้นมันต้องพืชพวกเมืองหนาว
มะม่วงแน่นอน
มะม่วงก็กินเบื่อแล้วสิมันมีเยอะแล้ว
นั่นนะปลูกจะมีแต่ต้น
ออก ออกเยอะแล้วไปขาย
เอาที่มันขาดตลาดอ่ะที่มันไม่ค่อยมีในตลาดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเข้าบ้านเดี๋ยวเราไปดูสวนน้อนก่อนว่าสวนนาล่า
เออเลยไปดูก่อนก็ได้เลยก่อนเข้าบ้านนะ
มันแก่หรือยังแก่แล้วเด็ดกลับ
โอ้ยเพิ่ง10 วันเองมาแก่อะไรวะ
เอ้ามันครั้งที่แล้วเราไม่ได้เปิดดูนะ
ดูใหญ่ยัง ใหญ่ยัง ไม่ได้ดู
ใหญ่อยู่นะ
เลยไปดูโอ้ดอกจังต้นนี้
มะม่วงสาวไม่รู้ว่าแต่มันเกิดที่หลังในบ้าน
เกิดพร้อมกัน เกิดพร้อมกับไอ้มะม่วงแก้วเกิดพร้อมกับไอ้ตรงบ้านเราอะเนี่ย
อะไร มันจะ10 กว่าวันมันจะแก่แล้วเหรอไม่น่าจะแก่หรอก
เออ 10 วันเองจะมาแก่อะไร
ไม่ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ไปดู
ไอ้น้อยไปดูอยู่
ไม่ได้ดูแต่ตอนก่อนไปห่อนะมันลูกใหญ่แล้วนะ
เลยไปดูที่ก่อนเข้าบ้านเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วออกยาก
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวเราไปวัดแล้วก็ต้องผ่านแต่มันมืด
มืดสิไปมันก็ต้องไปมืด
โดนเต็มต้นเลยมะม่วง
ป่านนี้เขาก็ศพมาถึงแหละเขาคงเตรียมรดน้ำศพแหละแต่เราไม่ไปรดน้ำศพเราไปสวด
ประมาณ3-4 โมงอะรถ
บ้านเราสวนดึกเนาะ
สวดทุ่มนึง
ได้เขาก็รอคนเลิกงานเนี่ย2
เหมือนกรุงเทพอ่ะ
ทุ่มเนี่ย
โมงปั๊บเดี๋ยวก็ติด
เทพเขา แป๊บเดียวเขาไม่เรื่องมากเลยไม่ต้อง ตรงตอนเผาตอนอะไรไม่ต้องเอาไปเงินไปบริจาคโรงเรียนบริจาคนู่นบริจาคนี่ คนจนแย่ๆแล้วต้องให้บอกเขาบริจาค มันเอาประเพณีมาจากไหนก็ไม่เข้าใจ
ที่ไหนบ้านเราเนี่ย
ทุกที่ตอนนี้บ้านเรานะต่างจังหวัดนะทุกที่
เอาเงินจากไหนไปบริจาคจาก
ก็ไม่รู้ละเงินชมนาคมพนกิจก็ต้องแบ่งบริจาคโรงเรียนบริจาค
อ๋อ อ๋อหมอได้เงินก้อนมาก็แบ่งใช่ไหม
เออ ยืนให้หน้าสลอนหมดเลยประธานรองประธาน ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต
พวก นักการเมืองท้องถิ่นนะ
โอ้พอรู้ว่าตายเนี่ยมันส่งไปถึงยัน บ้านใหญ่ มัน ผมนี่หาเสียงโดยไม่ต้องใช้ตังค์ไง
พวกที่เล่นการเมืองมันก็จะมาตามงานศพงานแต่งงานบวชนี่แหละ
เออหาเสียงแบบ โดยไม่ต้องใช้ตังค์อ่ะ
ก็ไปที่รวมคนอ่ะแทนที่จะเดินแต่ละบ้านก็ไปที่เดียวก็ ทั้งหมู่บ้าน ง่ายดี
คนบ้านไหนบ้านไหนรู้จักเขาก็มากันเยอะแยะเฮ้ยสสเขตนี่มานี่ว่า ยิ่งช่วงใกล้เลือกตั้งอะยิ่งงานไม่ได้เลย
แต่ตอนนี้เขาเลือกตั้งอะไรบ้านนอกอะ
สอทอไง
เลือกหรือยัง
ก็ตอนเรียกตอนนี้เรียกในกรุงเทพสอทอแล้วจะมาเรียกอบต อบตเดือนหน้าหรือเปล่าไม่รู้ อบตนี่ลวกเลอะลวกเลย ทั่วทั้งประเทศอ่ะ เห็นเขาว่าจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่แค่4 ปีนะนี่ตอนเนี้ย
เออดี
กูว่างั้นแหละบางทีเจอคนไม่ดีเราก็ต้องไปทนมันถึง60แล้ววะ
เออ อยากจะเปลี่ยนมั่งอะไรมั่ง
เปลี่ยน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เออ
คิดว่าดีแล้ว4
เดี๋ยวก็60
ปี5 ปีเนี่ยพอแล้ว
แต่ก่อนก็เคยแต่ก่อนก็เคยแล้วหนหนึ่งแล้วก็มาประท้วงอะไรกันไม่รู้ก็เลย
ไม่ให้ เออรุ่ นทักษิณน่ะตอนนั้นน่ะรุ่นทักษิณน่ะเหลือ
ก็ไปเปลี่ยนกลับมา60 อีก
เออ
อืม
ไม่ไอ้พวกเนี้ยนะมันไปสร้างอิทธิพลไว้ไง
อยู่นานนะเนาะ
อยู่นานก็เหมือนกับไปสร้างรากฐานในนักการเมืองไง
ถ้าเลือกบ่อยเขาก็จะ active ใช่ไหม เพื่อจะได้คะแนนแต่ถ้า60เลยพอได้เป็นแล้วก็ยาวทีนี้ บางคนก็นอนตีพุงไปเลย
บางคนยังเป็นอายุน้อยๆอยู่ก็เป็นยาว
จ้าเป็นยาวเลยใช่
อายุ 30เงี้ย20กว่า30กว่าเงี้ยมันเป็น
เราต้องไปนั่งทนเขาอยู่นั่นแหละดีไม่ดีก็ทน
เออ เอาให้ทั้ง5 ปีไม่ต้องสี่ใช่ไหม
5 ปี8 ปีก็ว่ากันไปนั่นน่ะ4 ปีมันสั้นไป
เออ
ไม่หาเงินซื้อเสียง
คือคนเลือกก็ขี้เกียจเลือกบางทีเลือกบ่อย
แม่4 ปี5 ปีนะกำลังดี บางยังไม่ได้ทุนลงทุนเป็นล้านเลยอะแค่ผู้ใหญ่บ้าน
ยังไม่ได้ทุนเลย อุตส่าห์ซื้อเสียงมายังไม่ได้ทุนเลย
ผู้ใหญ่บ้านนะมันดีกว่าอบต เพราะว่าอบตนี่มัน4 ปีเลือกทีหนึ่ง4 ปี5 ปีเลือกทีหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านนี่แม่งยันตายเลยยัน60
แก้หนหนึ่งแล้วก็แก้กลับคืนมา
อืม
อืม
ไม่รู้ใครแก้จำไม่ได้
ประยุทธ์แก้กลับมา
อืม
ประยุทธ์แก้กลับมา60
รู้สึกว่าจะกำนันผู้ใหญ่บ้านมาประท้วงเรื่องอะไรสักอย่างอะตอนนั้น
ไม่ใช่แล้วเขาแก้กลับมาเมื่อก่อนเขาก็ทำไปทิ้งแล้ว
แต่ก่อนเขาก็ 4 ปีใช่
4 ปีครั้งหนึ่ง5 ปีครั้งหนึ่ง4 ปีหรือ5 ปี4 ปีเข้าปีที่ห้าแล้วเลือกใหม่ อย่างเงี้ยดีจะตาย ตอนนั้นพี่ไอ้หมากเคยตอนนั้นพี่
คลิปอะไรยาวๆอ่ะใครจะมาดูมึงยาวขนาดเนี้ย
ไอ้หมากเขายังเป็นอยู่เลยนะไอ้ข้างบ้านผัวเจ๊หมอนน่ะ
อ่าใช่
เขาเป็นอยู่สมัยหนึ่งแล้วมาสมัยที่สองเนี่ยมาสู้
พี่
กับไอ้เนี่ยแล้วแพ้
พี่สายยนก็เป็นสมัย4 ปีเหมือนกันใช่ไหม
เออ
ก็แกเป็นได้กี่สมัยอ่ะ
จะคุย การเมืองก็
อ้าวเย
คลิปออกนะ
ลง
คลิปออกนะอย่าพูดนะ
อ้าว
พูดอะไรกัน
พูดเรื่องการเมืองตัวเองไปถ่ายคลิป
เรา ควรจะมาถ่าย
เลิกถ่ายได้แล้ว
คุยออกอากาศไม่ได้
เออ
ตัดออก
ไม่มีใครเสียหายหรอกก็พู
ตัด ก็ไม่โอเคอ่ะ
ดตามหลักเฉยๆ
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยสวยเราตัดออกได้แล้วจะฟังเพลงแล้ว
20 กว่านาทีแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
คลิปไม่ค่อยสวย
เดี๋ยวสั้นเกินไปเดี๋ยว
ตอนนี้จะเข้าตัวปราจีนแล้ว เดี๋ยวก็จะถึงบ้าน เคหะหลวง
จะมีใครฟังมาถึงพูดการเมืองหรือเปล่า
จะพูดชื่อคนอื่นเขาในนี้ไม่โอเค
เออใช่
อย่าไปบอกว่า
ทำพวกนี้เขาห้ามพูดเรื่องการเมืองอ่ะ
บอกนักการเมืองได้แต่ไม่บอกชื่อเขา
เมื่อกี้ก็พูดชื่อกันเป็น
เขาห้ามพูดเรื่องการเมืองเลยนะเออทำคลิปทำอะไรเนี่ย
ไม่มีใครเสียหายพูดถึงแต่ไม่มีใครเสียหายไม่ได้ว่าอะไร
จุดพักรถเยอะแยะเลยแต่ไม่มีใครพักอะเพราะมันไม่มีอะไรจะกิน
มันไม่ใช่พักหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ระยะยาว
แต่เขาก็ทำไว้อะ
เออ ยิ่งไอ้เส้นตัดใหม่เส้นนครนายกนะตัดใหม่ก็ตัวปราจีนนะ ก็น่าจะจุดพักรถเยอะเลย แต่ก็ไม่ได้ไปนานนั่นนะ
ถ้าถนนบ้านเราทะลุโคราชได้เออมีทางอีสานผ่านบ้านเราเนะเออเงี้ยมีที่พักรถแถวๆภูเขาหน่อยเนะ เป็นที่ท่องเที่ยวที่พัก ทำรีสอร์ททำอะไรได้คงจะดีตรงนั้นนะถ้าเกิดมันไม่มี มันก็เลยเป็นทางตันเป็น หมู่บ้านเราถ้าดูในแผนที่แล้วก็คือหมู่บ้านตีนเขานะพูดถึงนะ
เนี่ยเลยบ้านตุ๊กตานี่ก็เลิกได้แล้ว
เรืออาทรเนี่ยเห็นไหมนะความ
มีคนอยู่ไหมเนี่ย
ใครจะมาอยู่
มีเขาก็มี
อย่าพูดเสียหายนะเดี๋ยวเข้า
เขาก็มีคนอยู่ คนที่เขาซื้อเขาก็อยู่
ไม่มี ล้าง
ต้องมีบ้างข้างในอ่ะจะนั่งรถไฟ
ไม่มีเลยล้างล้างล้าง
ผ่านมายังเห็นมีนั่นอยู่เลย
ไม่มีคนซื้อไม่มีคนจองหรือว่ายังไง
มี
มันเจ๊ง
ต้องไปดูนั่งบนรถไฟมาแล้วมองมาจะมี
เขายังโอนกันไม่ได้หรือว่ายังไงถึงไม่มีคนอยู่
เออ
มันไม่
มีเป็นบางโซน
มันไม่ใช่แหล่งชุมชนใครเขา
ถ้าอยู่กรุงเทพพวกนั้นน่าจะ
อ่า
จะมาอยู่
อยู่เต็ม
ไอโซนเสร็จไอโซนแถบเนี้ยมีคนอยู่
ไม่ตอนก่อนสร้างมันก็ต้องมีคนจองนะพูดถึงนะตอนที่เขาจะสร้างอ่ะ มันก็ต้องมีคนจองก่อนถึงมาสร้าง
มันไม่จริงๆนะมันไม่ใช่มันก็ไม่ไกลจากตัวเมืองแต่คนไปอยู่เส้น304กันซะส่วนมาก
ตัด ตัดได้แล้วจะฟังเพลงเดี๋ยวเข้าบ้านเราค่อยถ่าย
เออเข้าบ้านเราน่ะสวย
ตรงนี้ เอาแค่24 นาทีพอเหรอเอา โอเคเอาตรงนี้ตรงไหนก่อนตรงนี้บอกตรงบอกที่หน่อย
กับปราจีนไงกำลังใกล้จะเข้าอำเภอเมือง
จะได้ปิดคลิปแล้ว ใกล้อำเภอเมืองโอเคปิดคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวว่ากันใหม่